โอ้ยแหลกมากเลยอะ
เห็นขึ้นแล้วว่าทำได้
จุดไฟเผาป่านี่มันเป็นอะไรที่แหลกมากเลย
เอาเมื่อกี้นี่เจอจะกดไปไหนแล้วล่ะเจ้าของ
อะไร
คุกกี้
กี่ใบ
อยู่ตรงดาบนะเออนี่
ใช่ เผาไม่ไหว
ทำหมดเลยเหรอ
อ๋อทำหมดเลยก็ได้มันทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้แล้วอ่ะ ซอมบี้น้ำ เจ้า โอ้ยทำไมเบาจัง เลยยิงระยะใกล้
โอ้ได้มา3กองค่ะเจ้าของ
<laughs> 3 สแต็กเลยเหรอ
เออคุกกี้
โอ้ เอาแล้วทำไมอันนี้ไม่เผาวะคุณพี่ เออ แหม จุดไม่หวาดไม่ไหว อุ้ย มันน่าจะมีคำสั่งแบบเคลียร์ทีเดียวแล้วพื้นที่โล่งอะไรเลยอย่างเงี้ยเนาะ ที่ขานตัด อย่าได้บังอาจ ทำท่าเดินมาตั้งง่อมตั้งแง้ม
แล้วติดไฟอีก
อ้อยอ้อยอ้อยอย่าวิ่งตัดทางกันไซ อย่าวิ่งตัดทางกัน เผาให้หมดเผาให้เฮี้ยน
มาเตะละ
ค้าใหม่ได้ ฟีนตั้งหลงตั้งหลายหรอก
นี่มันคาบเมล็ดอะไรมาก็ไม่รู้
เม็ดอะไร
อ๋อใบไม้แห้ง
เม็ดวัดสั้น เผาหมดไหม
เจ้าของอยากให้ป่า ไม่เวิร์ดไวไหม
ทำไม
แต่มันอาจจะเสี่ยงหน่อยนะ
อะไร เอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง
โอ้โดนตัวเองอีดอกเอ้ย
<laughs> แล้วยิงเรามีคาถาเวทนี่หว่าทำไมเราไม่ใช้วะเราจุดไฟเพื่อ
แต่มันต้องอันนั้นนะ
ฮะ
มันพื้นที่มันพังอ่ะ
ไม่เป็นไรขี้ดินเราเยอะแยะ ไถเอา มาเรามีคาถาเวทนี่หว่าทำไมเราไม่ใช้วะ ก็เล็งข้างบนสิเล็งยอดๆหน่อยอ่ะ
ก็เขาเล็งยอดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ยอะไรยิงใส่ของ
อุ้ยเจ้าของ
ฮะ
อุ้ยมันเกือบโดนสะพาน
น่าเกลียดอย่าให้โดนสะพาน
อะไรอ่ะ
อันนั้น นี่
มันจะติดไฟไหมนะ
อ้าวบางทีก็ติดไฟบางทีก็ไม่ติดไฟเว้ย อย่ายิงลงน้ำพร้อม ว่าทำไมเลือดเหลือแค่นั้นนะอาหารก็มีมั้ง เฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อ เก็บพวกเศษไม้เศษเนื้อซอมบี้ด้วยแม่งลกกระเป๋าชิบหาย ต้องฝากท็อตปะ เละหมดเลย ช่างมันเดี๋ยวค่อยซ่อมทีหลังได้ มีเนื้อไก่ เฮ้ย อ๋อ กูตกใจกูนึกว่า creeper เธอทำไมเรามีเวทมนต์เราไม่ใช้มาโฮโทโคโร มาโฮ มาโฮ recharge นานเหลือเกิน โอ้โอ้ชิบหายพื้นพังตัว ช่างมันดินเราเยอะแยะ ไถแล้วเก็บมาเยอะแยะในกล่อง
ยิงลงน้ำมันจะระเบิดไหม
ระเบิดสิ มันเป็นรูอยู่ข้างใต้น่ะ ตรงปะการังน่ะ เขาเฮ็ดมาแล้ว มันแหลกหินห้อยปะวะเนี่ย รู้สึกมันลายจัง ต้องเอาออกบ้างปะ หินห้อยเนี่ย
ไอ้ไฟติดใต้น้ำ
ฮะ
ไฟนั่นไง
ไหน ดับแล้วเหรอ อุ้ย
ไม่ดับ
อ๋อ อ๋อ ทำไมติดอ่ะ
เขาเก่งไง ไปทับทำไม
อ๋อ ดับแล้ว ดับแล้ว ดับเองแล้ว ก็ถ้าอยากรู้เขาก็แค่ไปดูซื่อๆ จริงๆไปลดยังไงมันก็ต้องเอาพื้นให้มันเสมอกันเท่านี้ เพราะฉะนั้น ยิงไปเลย ระเบิดทุกอย่างที่ขวางหน้าซะ อย่าโดนทางรถไฟนะ ถ้าโดนทางรถไฟกูร้องไห้นะ ทำตั้งนานกว่าจะได้
ไม่ได้ยิงขึ้นข้างบนสักหน่อย
ชาร์จนานอะ ไม่ทันใจวัยรุ่นเลย มันน่าจะเอนชานได้ อะไรวะ มอดจักนั่งแท้ๆ เฮ้ย มันมีตัวอะไรอยู่ตรงขาเจ้าของด้วยอะ
ไม่
มันเป็นขนๆเหรอ
ไม่มี อ๋อมันเป็นอะไรก็
แล้วทำไม
มันเป็นเนื้อ
เนี่ยอีตัวเนี้ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้ต้นไม้ ก็นึกว่าอะไร บางที่มันก็ยังเหลือตออยู่นะ มันก็ต้องใช้ไฟอยู่ดีวะใช้ไฟแช็กจุดอยู่ดีอะ ไม้เยอะแล้วอะไม้ขาวเยอะมาก ไม่ได้ใช้สักแอะเลย ให้หายไปบ้างเถอะ เขาจะทำฟาร์ม NPC
เฮ้ยอะไรอะ
อันนั้นไง ซอมบี้อะ ฟันโลด เฮ้ย ไอตัวนี้มีดาบ enchant ว่ะ แต่เป็นแค่ดาบเหล็ก อ๋อ มัน drop ดาบเหล็ก enchant สมัย2การแตก2เอ๊ะ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ โอ้แหลกชิบหายแม่ง ไฟเผาผลาญโลก บรรลัยกัน <laughs> ทำไมเขาได้ยินเสียงเลเวล อยู่ไหนอะไฟแช็ก อ๋อ 1 2 3ทำไม่ได้ละเพราะฟินหมด แอปเปิลเก็บมาด้วยนะ โอ้ย อย่าขุดรูลึกเกินตัว
ไม่ได้ขุด
มันลึกเกิน มาลุมสกรรมกูนี่ โอ้ยโอ้ยนี่แหละเล่นในมือถือมันหันหน้าจอยากอย่างเงี้ย โอ้ยแหลก แหลกมาก <laughs> ไปนอนให้เช้าไหม ทั้ง monster เกิดทั้งแหลก เออ ทั้ง monster เกิดทั้งแหลก โอ้ย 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 โอ้ย
น้อง
ใช่แล้วเปลี่ยนมือด้วย แล้วก็จุดไฟเผาบ้านอีกรอบนึงแหละ
ทำไมข้างใต้มีเสาอะไรสีฟ้าๆวะ
เสาอะไร ก็ปะการังไง ที่เขาไปขุดมา
สีฟ้าๆอะเสาเป็นเสาอะ แล้วเอามาแต่งแล้วเหรอ
ใช่ ก็ที่เขาแคปรูปโชว์ให้ดูนั่นดิ
มันยิงอะไรใส่เขาก็ไม่รู้
โอ้ย โอ้ย ระวัง ระวัง หลบหลังประตู หลบหลังประตู ฟันแม่งโลด เอาหรือ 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 ได้อะไรอ่ะ ปลาโง่ๆ แดกแม่ง
แค่เนี้ย
หมดยัง
เอ้ยปลาโลมา
ไหน อุ๊ย แล้วน้องเข้ามาได้ไง เจ้าของคิดว่า บอสหมดยังอ่ะ
หมดแล้วมั้งแล้วมีสองตัว
ลองกินนมดูไหม
อันนี้คือห้องไหน
เขาจะลองกินนมดูนะ ในวิชั่นเจ้าของเหลือเท่าไหร่
เขาคิดละ กินยาก่อนนาน แต่ว่าหมดตรงไหน มันดังตึงอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
เออดังตึงเหมือนกันมันอยู่ไหนวะ ทางนี้มันมีทางไปอีกนะ
อันนี้คือบล็อกอะไรแปลก
ไหน ในทางนี้มันมีทางไปอีก
ๆไม่ใช่ที่เรามาตอนแรกเหรอ
ฮะใช่เหรอลองดูดิ โอ๊ย เออ
ใช่ที่เรามาตอนแรกนะข้างล่าง
เหรอ เออตันแล้วอ่ะ กินน้ำก่อน
ไหนเจ้าของอยู่ไหน
ชั้นหนึ่ง มาพร้อม เอาเวทใส่มันดิ แล้วยิงเวทนะ โอ้ แล้วมาเลงกู ตายแล้ว
ไม่ได้เลยมาเก็บเอาไหม
โอ้
หมดยัง หมดแล้วแหละ
เออพร้อมจะเสี่ยงอีกไหม แป๊บหนึ่งนะเขามีทั้งยาปลาทั้งยาอะไรครบเลย
ไอ้น้ำอันนั้น
นมหมา
เออ
แต่เขาว่าเขาเก็บไว้ในกล่องนะ
เขาไม่ได้เอาของเขามา เขาเอามาแค่อันเดียว
มีปะในกล่องเขามีปะ ไม่มีว่ะ เออเขาลอง โซยเลยนะ
อืม
ฮ่า ไม่ติดแล้วเห็นไหม
หมดแล้วไง
ใช่ อู้ไป
เอาใครมาตีอะไรเขา
เอาให้เฮียนเอาให้เฮียน
เอาอะไร
พวกบล็อกพวกอะไรอะพวกทองอะมันอยู่ตรงไหนอะเอาให้เฮียนเลย
มันมีขี้แรงมันอยู่ข้างนอกอะ
ก็แค่ขี้เล่น
อันนี้เขาบอกไออากาศมันก็จะหมด
เอา กล่องอันนั้นเขาหาย อย่าบอกนะว่าลอยออกไปข้างนอก คืออะไร คืออะไรอากาศจะหมดก็หนีก่อนสิ เอ้ย ที่ก็แคบๆเอาเราจะปิดประตู
ฮะ
เจ้าของล้างแล้วเหรอ
อ่ะกำลังอีลา
อ๋อ ล้างแล้วใช่ไหม ล้างแล้วก็สบายละ เขาไปยาหายใจใต้น้ำนะ
อืม
อุ้ยดีนะที่มีซิลทอส อีฉันจะเอาไปแต่งบ้าน ฉันจะเอาไปแต่งบ้านฉัน ในวิชั่น กูมีในวิชั่น กูไม่แคร์หรอก ประตูก็ไม่ปิด ให้มอนมันมากระทืบหน้าฮะ
เอามันแตกอ่ะ
เจ้าของไม่มีซิลทอสไง
มันเป็นเศษกระจกเหรอ
ใช่
เอาไปประกอบใหม่อ่ะ
ใช่ เหมือนอะไรอะ เหมือนอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่มันอยู่ในนรกอะ เรียกว่าอะไรวะ
เอาแล้วคือว่าแตกกับบัดทีนะ
โอ้ย เอา แล้วไปเลย
อันนี้ขนาดไม่เจอบัฟ
ขนาดไม่เจอบอส ไม่เจอบัฟแบบอะไรนะ ที่มันทำให้ขุดช้า นี่ห้องบล็อกทองอยู่ไหนนะ ฮะ
อันนี้
เจ้าของจำได้ไหม เขาจำไม่ได้ว่าอันไหนมันใช้หัวใจทะเลอะ กับเปลือกหอยใช่ไหม แล้วก็เอาไปผสมกัน แล้วทีนี้มันก็จะได้ที่หายใจใต้น้ำแบบ infinity นะ แต่เขาจำไม่ได้ว่ะ ว่ามันใช้อะไรผสมกันมั่ง เจ้าของอยู่ไหน
ห้องอะไรอยู่ไหน
กูอยู่ อีเสานี่คืออะไรอ่ะ มีทองไหม ไม่มีว่ะ
อ้าวเจอทองยัง
เกลือจ้ะ ยังเขาลืมไปแล้วว่ามันแม่งอยู่ห้องไหน
ประตูทางเข้า
<laughs> เจ้าของขุดวนกลับที่เดิมเหรอ ก็เจอแต่ห้องฟองน้ำอ่ะ มีบล็อกหินอยู่
เขาอยู่ชั้นแรกเลย
เรากำลังขุดฟองน้ำอยู่
ไงเจอแล้ว
ห้องทองอ่ะเหรอ ยาเหลือกี่นาทีวะ ดูด้วยนะ ของเขาเหลืออีก1 นาที
นะ
ได้เยอะ แต่กันไว้ดีกว่าแก เอามาเตรียมไว้หน่อยจะดีกว่า
ที่ไหนหมดอ่ะ
เตรียมไว้ที่มือ
มี6 7อันได้ไงทำไมมีสี่อันเอง
อะไร
บล็อกทอง มันมีต้อง
มัน น่าจะมีอีกหรือเปล่า
6 อัน
ไม่รู้อ่ะ
มันลอยขึ้นมาติดเพดานอยู่ข้างบน
ใช้คำว่าลอย
อ๋อก็มันลอย ห้องอยู่ไหน
ขุดฟองน้ำอยู่
ชั้นไหน
ข้างๆกันนั่นน่ะ
ไม่เห็น
ต้องเอาไปหมดไหม มันก็หลายอยู่นะ ขี้คร้านขุดไปหมดจังเลย เออ ก็เห็นชื่อเจ้าของอยู่
ในห้องน้ำสีเหลืองๆเนี่ย
อืม เจ้าของอยู่ไหนอ่ะ
เขาก็อยู่ห้อง ไหนวะ ห้องอยู่ไหนซะ
เฮ้ย มอน
เออเขาไม่เห็นเจ้าของ
เฮ้ย ทำไมอึดจัง ตายละ
เจ้าของ
โอ้ย เฮ้ย เขาลืม เกือบตาย ยาหายใจใต้น้ำหมดฤทธิ์ เขาก็อยู่ห้องทองเจ้าของอ่ะ
ห้องทอง เขาก็อยู่ห้องทองตอนทำไมเขาไม่เห็นเจ้าของ
เขาเห็นเจ้าของนะ
เขาก็เห็น
เจ้าบังอาจลุกลาน นี่ดินแดนจอมเวทของข้า ย่า โอ้ <laughs> ไม่เจ็บหรอก ในน้ำอ่ะ โอ้ย
มันไม่ระเบิดเว้ย
ก็ใช่ไงในน้ำอะ นี่แน่ เฮ้ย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  สงครามจอมเวทศักดิ์สิทธิ์เหรอ แน่เขาคือจอมเวทผู้เงียบงัน นี่อดี เอายาหมด ยาหมดฤทธิ์
เฮ้ยย้ายหมดย้ายหมด
<laughs> ตายแล้วเหรอ เอ้ย พอยัง หรือเอาอีก
พอละ
แป๊บนึงเขาขอขุดตรงนี้กัน
กี่โมงแล้ว
อุ้ยนี่เสียงอะไรปะ
ลงมา
เจ้าของตักน้ำกินเหรอ
เติมน้ำมาใส่ขวด
น้ำทะเล
กินไหม
ไป กลับ กันเตอะ กลับทางไหนอะขุดไม่ทางไหนก็ได้เนี่ย โอ้ย ขุดออกมาเจออีซอมบี้ใต้น้ำ
ทำได้เลยกัน
ซอมบี้ใต้น้ำอะ เอา นี่ ฉันจะพาเอาสไลด์ไปด้วยดีกว่า
เขามีแค่อ่าน
แต่ไหน แต่ไหนตั้ง8อัน
บ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
เข็มทิศไง
อืม
โอ้ย
อ๋อไม่ใช่
เข็มทิศ
ที่พักผ่อนเราอยู่ไหน
อ๋อ ที่พักผ่อนเราอยู่ฝั่งโน้น เอ้ย